สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้นั้นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านสำหรับกรณีของนายสิระเจนจาคะที่ได้ไปท้าไฮโซลูกนัทปมที่ว่าตาบอดจริงตาบอดปลอมอะไรประมาณนี้นั้นก็ส่งผลให้ตอนนี้สิระได้เลื่อนระดับแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุมาอย่างน่าเหลือเกินตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวตลกระดับประเทศแล้วประชาชนทั้งหลายรวมถึงดารานักแสดงนักร้องต่างๆนานานั้นก็ได้บอกออกมาแบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกเขานะว่าว่าอะไรดีวะก็แล้วแต่ครับท่านพูดไปเลยแล้วก็สิ่งที่อาจจะส่งผลให้นายสิระเจนจาคะนั้นถึงกับขั้นเดือดดาลกันเลยทีเดียวหลังจากที่เห็นของเช็คหลังจากที่เห็นเช็คของไฮโซลูกนัทนั้นหรือว่าลูกนัทธนากิจอำนวยนั้นก็คือมาจากธนาคารเกียรตินาคินครับท่านหลังจากนั้นไม่นานชั่วครู่ชั่วยามก็ได้โดนประชาชนทั้งหลายทั้งชาวทวิตเตอร์ทั้งชาวต่างๆนานานั้นได้ทำการขุดคุยครับท่านก็เหมือนกับที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เคยบอกเลยว่าเฮ้ยนั่งลงไอ้อะไรสักอย่างนี้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆดีเจต้นหอมศกุนตลาก็บอกว่าไอ้เช็คเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีราคา10 บาทมันมีราคา10 ล้านถ้าเอาไปขึ้นเป็นเงินนั้นโดยก็ได้บอกว่าสงสัยจะไม่รู้หรือว่าเคยมีความหลังฝังใจอะไรหรือเปล่ากับเรื่องของบริษัทเกียรตินาคินนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้นั้นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับท่านก็ได้ออกมาชมลูกนัทนะครับบอกว่าแน่จริงๆเสรีพิสุทธิ์ชมลูกนัทแน่จริงๆวางเช็ค10 ล้าน ย้อนความเจ็บปวดสิระสาเหตุไม่ยอมรับเช็คนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์ของไอ้เช็ค10 บาทที่สิระบอกนี่อาจจะเข้าใจไปเองหรือเปล่าว่าตัวเองสิ่งที่ตัวเองเคยทำอะไรมานั้นนี้มันจะเป็นแบบที่คนอื่นเขาจะทำนั้นอันนี้ก็ต้องฟังครึ่งหูให้หูครึ่งนะครับท่านผู้ชมต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่สิระของผมนะโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านบอกว่าธนากิจอำนวยนี่แน่มากสุดยอดไปเลยโดยได้นำเช็คจำนวน10 ล้านบาทมาจากธนาคารเกียรตินาคินนั้นโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านได้บอกว่าทำให้นายสิระไม่พอใจอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวหลังจากที่เห็นเช็คใบนั้น มีอาการโมโหแต่ถ้าเกิดย้อนความไปเมื่อปี 2537 นั้นซึ่งช่วงนั้นผมก็ยังอายุไม่กี่ขวบนี้นายสิระครับท่านเคยถูกธนาคารเกียรตินาคินแจ้งความเป็นคดีอาญาในข้อหาฟังดีๆนะครับอันนี้หูไม่ได้ฝาดแจ้งมาจากมติชนโดยธนาคารเกียรตินาคินแจ้งความเป็นคดีอาญาในข้อหาฉ้อโกงปลอมแปลงและใช้เอกสารราชการปลอมนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นายสิจ้าไม่รับเช็คครับท่าน หนูอะไรกันวะเนี่ยซึ่งก็ต้องยอมรับว่าธนัทหรือว่าลูกนัทนี้นายแน่มากจริงๆที่ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับท่านก็ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้อันภูวนาถก็แซะปมสิระหลังไม่ยอมรับเช็ค10 ล้านบาทจากไฮโซลูกนัทนั้น ก็ได้มีการบอกออกมาว่าทีหลังถ้าเกิดสมมุติจะท้าอะไรกับคนพันนี้นี้สงสัยต้องทำสัญญาแล้วรวมถึงดารานักแสดงนักร้องหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมทั้งต้นหอมศกุนตลาทั้งโอ้โหเยอะแยะเชียร์ที่กำพุงที่กำพรก็ได้ออกมาซัดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สิระทำเป็นฟาดงวงฟาดงาไม่รู้ว่ามันมีงาอะไรนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านแต่ดาราออกมาถล่มไม่หยุดยั้งอ่ะโดยแม้แต่คนดังในวงการบันเทิงยังร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้พร้อมทั้งจวกสิระแบบดุเดือดทรงจนส่งผลให้เมื่อคืนนั้นแฮชแท็กสิระไม่มีตังจ่ายนั้นขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งครับท่านโดยมาเริ่มกันที่เชียร์ฑิฆัมพรดาราสาวชื่อดังครับท่านบอกว่าไร้สาระตั้งแต่ไปท้าเขาละค่ะอันนี้ก็หมายถึงสิระนะครับว่าไร้สาระตั้งแต่ไปท้าเนี่ยต้นหอมศกุนตลาบอกว่าเขาเรียกเช็คเงินสด10 ล้านค่ะไม่ใช่กระดาษแค่10 บาทมันมีมูลค่ามากกว่าเงินในพาน10 เท่าแฮชแท็กท้าเองหอบกลับเองนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วถ้าเป็นแบบนี้นั้นผมคงจะต้องไปเอาฟาร์มไอ้ขี้ไก่มาใส่ในปี๊บนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มุดรูอยู่ในหัวนั้นอยู่ชั่วนาตาปีด้านหอมสกาวใจไว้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 เจอคนจริงเสียเชิงเลยไปไม่ถูกเลยตลก ไม่หยุดยั้งส่วนคุณโยกหทัยธัญกันบอกคุณสินะคะอันนี้ไม่ใช่สิจ้านะครับท่านผู้ชมนี่เขาบอกว่าคุณสินะคะเขาอยู่ของเขาเฉยๆเป็นคนไปท้าเขาเองด้านจอห์นวินยูบอกไปให้ค่าคำพูดแบบนี้ทำไมไร้ราคามานานแล้วอ๋อแล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่าไร้ค่าน้ำชาธีรณัฐบอกแบบนี้ก็ได้เหรอก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นออกมามองนะครับท่านผู้ชมบอกน่าเกลียดครับถ้าไม่อยากจ่ายเช็คอะไรนี้นั้นก็ทีหลังก็อย่าเที่ยวไปท้านะครับโอ้ยนี่แล้วก็ไปว่าเขาเป็นเด็กเป็นเล็กอีกแล้วก็โอหังยกตัวเองเป็นระดับผู้แทนราษฎรมาอ้างอะไรอีกนี้ก็สรุปครับท่านสิระหนีจ่ายค่าตาบอดกลายเป็นตัวตลกระดับประเทศกันแล้วหรือไม่อย่างไรนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมรวมถึงกรณีของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านวันนี้นี่เองผมเลยเพิ่งเข้าใจที่มาของคำว่าเฮ้ยนั่งลงไอ้นักอะไรสักอย่างนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยเกียรตินาคินนี้สิระหันไปเห็นแล้วอาจที่จะทิ่มแทงแสลงใจหรือว่าอาจจะทำให้ส่งผลให้เจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางก็อาจจะเป็นได้ครับท่านก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาชะไม่หยุดยั้งรวมถึงดารานักร้องนักแสดงชื่อดังก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านส่วนตอนนี้เจนนิเฟอร์คิมก็ได้เดินหน้าฟ้องนะครับ90 ล้านเกรียนคีย์บอร์ดแล้วก็ฟ้องรายละ1 ล้านด้านชาวเน็ตขุดต่อเคยลั่นบอกว่ามีวันนี้มีทุกวันนี้เพราะแฟนคลับนะครับโดยตอนนี้แฟนคลับที่ว่านี่อาจจะกลายเป็นแฟนคลับแล้วก็เติมอะไรข้างหลังอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้เขียนไว้ครับท่านเดี๋ยวมันจะมานั้นผมอีกหรือจะไม่มานั้นก็ไม่แน่ใจแต่ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนก็สรุปว่าโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งจนตอนนี้ก็ยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเป็นวันที่3วันที่4แล้วต่างจากเมื่อวานเล็กน้อยถึงปานกลางที่ว่าแฮชแท็กสิระไม่มีตังจ่ายนั้นพุ่งขึ้นมาแทนนะครับท่านผู้ชมอะไรกันอีกวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องขอบคุณพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่ทำให้ผมได้กระจ่างตอนนี้ตาสว่างเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่าน ทวิตเตอร์เสียงแตกอะไรนี้เรื่องสิระไม่มีตังจ่ายวิจารณ์แซบทำนัดทำเท่วางเดิมพันล่มนะครับท่านผู้ชมก็สรุปหอบเงินมาเองหอบเงินกลับไปเองเห็นเช็คจากธนาคารเกียรตินาคินนั้นซึ่งครั้งก่อนเมื่อชั่วนาตาปีนั้นเคยมีอะไรแสลงใจเพราะโดนเกียรตินาคินดำเนินคดีอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนตอนนี้พลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังคง top form หรือจะไม่ top form นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆได้โดนประชาชนทั้งหลายที่ถูกเลือกไปเป็นผู้แทนราษฎรนั้นบอกว่าสมองน้อยอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะปกป้องพลเอกประยุทธ์ของผมอย่างเหลือเกินนะผมไม่รู้จะทำยังไงดีเฮ้ยพลเอกประยุทธ์หากลงเข้ามาฟังนั้นพลเอกประยุทธ์จะยิ้มหรือจะไม่ยิ้มนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะแต่ว่าผมเป็นห่วงนะเนี่ยโดยในสภายังเดือดครับโอ้ยอะไรกันอีกวะเนี่ยโดยประยุทธ์เดือดถูกด่าสมองน้อยแต่ว่าลั่นโวอันนี้น่าจะเป็นการคุยโม้หรือเปล่าไม่แน่ใจบอกว่าประสบการณ์สูงโดยคุยโม้คุยโตหรือเปล่าไม่แน่ใจบอกเป็นนายกมา7ปีนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้7ปีที่ว่านั้นไอ้ครึ่งแรกนั้นมาจากการรัฐประหารยึดอำนาจด้วยปลายกระบอกปืนถ้าเกิดสมมติลงเลือกตั้งนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรผมก็จะไปเลือกนะพลเอกประยุทธ์นี้เดี๋ยวผมก็จะเกณฑ์พ่อแม่เกณฑ์ประชาชนอะไรในบ้านนั้นไปเลือกครับท่านแต่ว่าเลือกที่ว่านี้เลือกที่จะไม่กาหรือจะเลือกที่จะกานั้นก็ต้องติดตามอีกทีก็พอๆกับสิระเลย2คนนี้ส่วนอะไรวะเนี่ยมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาด่วนยกฟ้องสนธิแล้วก็จำลองโดยชุมนุมพันธมิตรสมัยสมัครสุนทรเวชนั้นแต่ให้จำคุกอาญาบางคนนะครับท่านผู้ชม8เดือนไม่รอลงอาญานั้นก็เป็นจำเลยรายที่5ที่6ที่7อะไรประมาณนี้แถวๆนั้นแต่ว่านายสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็พลตรีจำลองศรีเมืองนี้ก็ไม่โดนอะไรนะครับก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรียบเรียงแถลงเรียนบอกวันนี้ครับท่านส่วนทางด้านของเจนนิเฟอร์คิมหลังจากที่ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดเรียก1ล้านบาทชาวเน็ตก็ได้ขุดต่อลั่นบอกว่าเคยมีวันนี้เพราะแฟนคลับนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่าอัสดงลงไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับที่เคยมีนั้นบางคนก็บอกว่าจะเลิกติดตามอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามอยู่แล้วแต่ว่าส่งผลถึงนิกกี้ ณฉัตรครับท่านหลังจากที่ได้ทำการออกมาปกป้องอะไรสักอย่างหนึ่งเจนนิเฟอร์คิมอะไรนี้โดยตอนนี้หลังจากที่ทัวร์ลงเจนนิเฟอร์คิมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอโทษด้วยเมื่อวานนี้อ่านผิดเป็นเฟอร์นิเจอร์ซิมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั้นโดยประชาชนทั้งหลายก็ได้แห่ถามนิกกี้ ณฉัตรว่าเฮ้ยนิกกี้เป็นสลิ่มหรือเปล่าก็ประสบปัญหาว่าวันนี้นิกกี้ ณฉัตรครับท่านก็ได้ออกมาบอกแล้วหลังจากที่เจนนิเฟอร์คิมนั้นได้ทำการตอบกับแฟนคลับอย่างรุนแรง โดย ทำแฟนคลับบอกเกินไปขอเลิกติดตามหลังเม้นเดือดใช้คำหยาบคายนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ผมก็ไม่ขอกล่าวถึงแล้วกันเพราะว่าผมไม่ เป็นคนไม่ค่อยหยาบคายครับท่านเป็นคนสุภาพนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ให้รู้หรือจะไม่รู้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่นิกกี้ณฉัตรลั่นกูไม่เอาแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่มีนิกกี้ณฉัตรลั่นขออยู่ห่างเจนนิเฟอร์ซิมเอ้ยไม่ใช่เจนนิเฟอร์คิมสักพักหลังถูกลูกหลงดราม่าถล่มแล้วก็ตอบชัดว่าเป็นสลิ่มหรือไม่อันนี้จากฟากมติชนนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านทางฟากข่าวสดนี้เด็ดดุดอย่างสุดมันกันเลยทีเดียวนิกกี้ลั่นรักคิมเหมือนแม่ โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยนิกกี้ณฉัตรลั่นรักคิมเหมือนแม่แต่ต้องขอห่างสักพักแล้วตอนนี้แล้วก็ตอบคนด่าถ้าเป็นสลิ่มจะคบกับก้อยอรัชพรได้ยังไงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนิกกี้ณฉัตรบอกกูไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องถอยก่อนครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามหรือจะไม่น่าติดตามนั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ทำการถอยห่างกันแล้วนะครับบอกว่าโอ้ยแล้วก็ได้ตอบปมว่าถ้าเกิดเป็นสลิ่มจริงนั้นจะคบกับก้อยอรัชพรได้อย่างไรเคลียร์ชัดๆลั่นจะให้ผมเกลียดเหรอนิกกี้ลั่นรักเจนนิเฟอร์คิมเหมือนแม่แต่ขอห่างกันสักพักแล้วก็ตอบคนด่าถ้าผมเป็นสลิ่มจะคบกับก้อยได้ยังไงไม่ทะเลาะกับก้อยตายไปแล้วเหรออะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายน้อยนะครับท่านผู้ชมโดย FC ขาหื่นหากหลงเข้ามาฟังนั้นก็ฝากกดติดตามไปด้วยอันนี้สนับสนุนนิกกี้ณฉัตรอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวหลังจากดราม่าฟาดกับฟาดเดือดคนด่าว่าเป็นสลิ่มนิกกี้ณฉัตรล่าสุดไปออกรายการนะเน็กต่างๆกันานานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเรื่องนี้มาจากผมไปคอมเมนต์หัวใจให้เจนนิเฟอร์คิมก็นับว่าเป็นความซวยไม่หยุดยั้งนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยก่อนหน้านั้นเขายังลง IG มีดราม่าทะเลาะกันเยอะแยะต่างๆนานาว่ากันไปนะครับแล้วก็ บอกว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องถอยห่างสักพักแล้ว แต่ถ้าไม่ถอยห่างนี้ก็อาจที่จะโดนซวยไปมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้บอกว่าถ้าเกิดผมเป็นสลิ่มจะคบกับก้อยได้อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมเมื่อพูดถึงก้อยอรัชพรนั้นก็จะต้องนึกไปถึงเอปรินานะครับท่านผู้ชมผู้ไม่รู้ว่าจะ top form หรือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ว่าที่แน่ๆได้ทำการเดินทางไปแจ้งความก้อยอะไรนี้นั้นก็ไม่รู้ว่าคดีไปถึงไหนแล้วและตอนนี้วันนี้ก็ไม่ได้เห็นเอปรินาในสภานั้นส่งผลให้บรรยากาศในสภานั้นค่อนข้างที่จะคืนเคงบรรเลงเลืองหูไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเพราะขาดแต่ตัวป่วนก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านอะไรกันอีกวะเนี่ยใจถึงเงินต้องถึงเจ๊คิมเดินหน้าฟ้องเอาจริงเดินหน้าฟ้อง90 ล้าน ก็ส่งผลให้หลังจากเดินหน้าฟ้องนี้ทำให้อินสตาแกรมส่วนตัวงานนี้ทำเอายอดผู้ติดตามลดหัวไปกว่า 1,000 คนนะครับท่านผู้ชมหรือว่า 1,000 follower และในเวลาต่อมาคิมอะไรนี้ก็โพสต์ระบุข้อความชี้แจงอะไรต่างๆนานานั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปอ่านต่อนะครับท่านผู้ชมอ้าปากไปไม่ใช่อะไรมันเมื่อยมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับสังคมเท่าไหร่ ก็สรุปนิกกี้ถอยห่างส่วนทางด้านของมงคลกิจนะครับ วันนี้ก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งครับท่านโดยได้ซัดพลเอกประยุทธ์นะครับไม่ทราบว่าใครเหมือนกันนะมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยสมองน้อยอะไรเนี่ยถ้าเกิดผมเจอนี่ผมจะต้องเรียกไปคุยนะว่าอย่าพูดแบบนั้นนะมันไม่ดีหรือมันจะดีหรือมันจะใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่าน7 ปีที่เป็นอยู่นี้เศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันครับท่านโดยบางคนก็บอกไล่ไม่ไปแม่มึงเอ้ยลาดก็ไม่ลงอีกก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรอีกนั้นผมก็ไม่เข้าใจครับท่านแต่ที่แน่ๆประยุทธ์ขู่หาตัว อะไรกันอีกวะเนี่ย ประยุทธ์ขู่หาตัวคนชักใหญ่ม็อบลั่นไม่เคยสั่งใช้อาวุธจริงเพราะตำรวจถูกยิงทุกวันก็อันนี้มาจากประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งโดนบอกว่าเป็นสมองน้อยอะไรนะถ้าเกิดผมเห็นนะผมก็ต้องไปห้ามนะว่าอย่าพูดเรื่องจริงสิเว้ยเฮ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ส่วนมากับที่ไม่ใช่กลับมาที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ชาประยุทธ์เป็นนายกที่ผ่านกู้เงินทุกปีเพื่อสืบทอดอำนาจถาม7 ปีทำไมมึงยังไม่ตายไม่ใช่ถาม7 ปีไม่พอหรือก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมโดยผ่านมา7 ปีไม่พอหรือเมื่อพ้นไปแล้วใครมาเป็นนายกก็ต้องใช้หนี้แทนอันนี้อาจจะเหมือนว่าเป็นภาระทางสังคมหรือเปล่าเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ได้พูดกับพลเอกประยุทธ์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ต้อง no comment ไว้ก่อนโดย ใจความบางช่วงบางตอนบอกว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยประยุทธ์นี้สั่งซ้ายขันหาขวาหันและตนเคยบอกว่าอย่างประยุทธ์นี้เป็นยามเฝ้าบ้านของตัวเองก็ไม่เอาเพราะเดี๋ยวด่าแขกที่มาบ้านกระเจิงหมดและเมื่อเป็นรปภ และเมื่อรปภเป็นประธานบริษัทอันดับแรกคือกู้เงินเพราะหาเงินไม่เป็นต่างๆนานานั้นก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายที่ได้รับการเลือกตั้งเข้าไปในสภานั้นซัดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้เต้มงคลกิจก็ยังคงอภิปรายอยู่นะครับท่านผู้ชมอัดประยุทธ์เป็นนายกเกรดดีเกรดดีที่ว่านี้เดี๋ยวต้องชี้แจงก่อนครับท่านไม่ใช่ว่าเกรดดีตรงข้ามกับเลวนะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมดีว่าเกรดดีนี้ก็คือเกรดต่ำประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็มาจากมงคลกิจถ้าเกิดเป็นนายกเกรด A นั้นก็น่าจะเป็นสมัยก่อนแต่ว่าโดนยึดอำนาจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเต้มงคลกิจซัดประยุทธ์นายกนายกเกรดดีคำเสียดสีเพียบเจอประท้วงวุ่นก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรโดย พลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้โดนมงคลกิจลูบคมไปแล้วทีหนึ่งบอกให้เวลาระหว่างวันที่21 สิงหาที่ผ่านมาถึงวันที่31ซึ่งก็คือวันนี้บอกว่าถ้าเกิดสมมติไม่รับนัดท้าต่อยอะไรประมาณนี้นั้นก็จะไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับท่านผู้ชมเป็นลูกผู้อะไรนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจนะนี้มงคลกิจเขาพูดไว้ก็ส่งผลให้สุชาติชมกิจหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาต่อยแทนพลเอกประยุทธ์ก็โดนมงคลกิจแต่เพิดไล่ให้ไปลดน้ำหนักก่อนนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่ครับท่านส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ย เดี๋ยวทวิตเตอร์เสียงแตกสิระไม่มีตังจ่ายขึ้นเทรนอันดับหนึ่งวิจารณ์แซบทำเป็นเท่นัดวางเดิมพันล่ม ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากโลกออนไลน์นะครับท่านผู้ชมแห่ติดแฮชแท็กสิระไม่มีตังค์จ่ายจากเหตุแถลงข่าววางเงินเดิมพันล่มขณะที่ชาวเน็ตเสียงแตก คาดฝ่ายนักการเมืองดังกลัวจะมีปัญหาต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลเป็นคดีความเหมือนในอดีตก็สิ่งที่ออกมาไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วก็ได้มีบรรดาประชาชนทั้งหลายแล้วก็ดารานักแสดงนักร้องต่างๆนานานั้นบอกว่าเนี่ยที่สิระบอกว่าเช็คใบละ10 บาทนี้จะมาวางเทียบกับเงินสด1 ล้านบาทได้ไงนั่นก็อาจจะหมายถึงสิระแต่เพียงผู้เดียวหรือเปล่าโดยความเคยชินจากในอดีตที่เคยทำมาจนเป็นคดีความอะไรแบบนี้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องให้คุณสิระเป็นคนชี้แจงนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปว่าเขาแบบนั้นมันดีเอ๊ะไม่ใช่มันไม่ดีก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาแบบนี้ครับท่านโดยอย่างไรก็ตามเมื่อชาวเน็ตบางคนโพสต์ว่านายสิระน่าจะรู้จักเช็คอย่างดีที่สุดแล้วแหละคนนี้เนี่ยเนื่องจากเคยใช้แล้วต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลเป็นคดีความมากมายโดยจึงเป็นสาเหตุให้นายสาลีอ๋ออันนี้เขาเขียนผิดเป็นสาลีแล้วเว้ย นายสิระต้องการให้ลูกนัทหรือว่าธนากิจอำนวยนำเงินสดมาวางเดิมพันเพื่อความชัวร์ทั้งนี้ทางเว็บไซต์ไว้ออนไลน์นะครับท่านผู้ชม เคยเปิดเผยข้อมูลซึ่งเป็นคดีความของนายสิระเอาไว้หลายคดีโดยจะมี3คดีเป็นคดีพรบเช็คเมื่อหลายปีที่ผ่านมาซึ่งหลายปีที่ผ่านมานั้นก็คือปี 2537 นะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะกลายเป็นตัวตลกประจำประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นก็อาจจะยิ้มออกเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมเมื่อว่ามีคนไปเบี่ยงกระแสให้ก็ ถ้าเป็นผมนี่เขาเรียกว่าเสียจุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าสุนัขตามข้างหลังหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนบก.ลายจุดก็ไล่ให้สิระนี้ไปกินขี้ครับท่านอุ้ยต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมมีคำที่ไม่ค่อยใจนั้นเท่าไหร่บอกว่าให้ไปกินจุดๆของสุนัขอะไรสักอย่างนี่ก็อยากให้ปรองดองกันไว้ก็ต้องขออภัยในคำพูดเมื่อกี้ด้วยต้องขออภัยสำหรับคนที่กำลังจะกินข้าวส่วนคนที่จะลดน้ำหนักนั้นไม่ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักต่อไปไม่หยุดยั้งก็เป็นสถานการณ์ที่เอามาแถลงเบื้องต้นครับท่านโอ้ยสะใจชิบหายเลยเว้ยเสรีพิสุทธิ์ บอกว่าเนี่ยลูกนัทนายแน่มากเอาธนาคารเกียรตินาคินเช็คที่สิระเคยโดนธนาคารดำเนินคดีอะไรต่างๆนานานั้นเอามาฟาดหน้าสิระนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้กระโจงงอแงบอกลั่นเนี่ยไม่ใช่สนามเด็กเล่นอะไรประมาณนู้นประมาณนี้ก็ จะแนะนำไฮโซลูกนัทยังไงดีวะเพราะว่ายังไงไฮโซลูกนัทนั้นก็น่าจะ top form กว่าอยู่แล้วตอนนี้ได้ใจประชาชนทั้งหลายอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวสวนทางกับสิระนะภูเก็ตเอ้ไม่ใช่สิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมบรรดานักแสดงชื่อดังนักร้องดีเจพุงดีเจภูมิ เชียร์ฑิฆัมพรต้นหอมศกุนตลาบอกว่านั่นน่ะที่มันวางไว้น่ะนั่นมันคือเงิน10 ล้านบาทเว้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยสิระหนีจ่ายค่าตาบอดกลายเป็นตัวระดับกลายเป็นตัวตลกระดับประเทศไปแล้วโดยมาที่ต้นหอมศกุนตลาอีกเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเขาเรียกเช็คเงินสด10 ล้านค่ะไม่ใช่กระดาษแค่10 บาทมันมีมูลค่า มากกว่าเงินในพาน10เท่าก็มาจากดีเจต้นหอมมากกว่าเงินในพาน10เท่านั่นก็คือพานของสิระนะครับท่านผู้ชมที่เอาเงิน1ล้านบาทมาตั้งไว้นั้นทำเก๋ทำไก่พอลูกนัทมาโชว์เห็นเลยแม่มึงเอ้ยเกลียดนาคินในวันที่กูเคยประสบพบเจอตามที่ประชาชนบอกออกมานั้นก็สรุปคือถอยไม่เป็นท่านะครับท่านผู้ชมน่าจะเสียรางวัลอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือจะไม่เสียนั่นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนนิกกี้ ณฉัตรก็ต้องโบกมือลาเจนนิเฟอร์คิมเซนิเฟอร์ซิมอะไรสักอย่างนี้ไปก่อนครับท่านเพราะว่าไม่ไหวจะโดนทัวร์ลงแล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นสลิ่มเพราะถ้าเกิดเป็นสลิ่มลอดช่องทั้งหลายนั้นจะไปคบกับก้อยอรัชพรได้อย่างไรนะครับก็เป็นสิ่งที่รวบรวมมาแถลงสำหรับสังคมวันนี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยขณะนี้กำลังมีการอภิปรายอย่างดุเดือดนั้นก็ต้องติดตามต่อไปขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ขอให้ท่านสุขีอยู่ดีมีสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม ไม่มีตังค์จ่าย